เมื่อพูดถึงพื้นที่สีเขียวในเมืองใหญ่ หลายๆคนมักนึกถึงสวนสาธารณะที่ผู้คนไปพักผ่อนหย่อนใจ แต่ความจริงแล้ว พื้นที่สีเขียวเหล่านี้ยังให้ประโยชน์กับเมืองในมิติต่างๆ อีกมากมาย เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของนก ปลา แมลง และสัตว์อื่นๆ เป็นเส้นทางธรรมชาติ เชื่อมโยงแหล่งที่อยู่อาศัยเข้าด้วยกัน เป็นแหล่งนันทนาการ และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนในชุมชน ทุกเพศ ทุกวัย ทั้งยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในเมืองและนอกเมืองได้
โดยนายกรัฐมนตรีได้เห็นความสำคัญและเพื่อเป็นของขวัญสำหรับประชาชนชาวไทย ได้มีพื้นที่พักผ่อน พื้นที่จัดกิจกรรม พื้นที่แห่งความสุขของครอบครัว
วันนี้กรุงเทพมหานครมีพิธีลงนามบันทึกส่งมอบ รับมอบสวนป่าเบญจกิติ ระยะที่ สอง ถึง สาม บางส่วน ระหว่างกองทัพบกกับกรมธนารักษ์ และกรมธนารักษ์กับกรุงเทพมหานคร ณ สวนเบญจกิติ ถนนพระรามที่สี่ เขตคลองเตย กรุงเทพ ในพื้นที่ราชพัสดุ กรมธนารักษ์ เนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ แบ่งเป็นสองส่วน คือสวนน้ำ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ และสวนป่า สามร้อยยี่สิบ ไร่ โดยพื้นที่สวนน้ำได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ สำหรับพื้นที่สวนป่าแบ่งการก่อสร้างออกเป็น สาม ระยะ ระยะที่ หนึ่ง พื้นที่ หกสิบเอ็ด ไร่ ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระยะที่ สอง และระยะที่ สาม อยู่ระหว่างการก่อสร้างในพื้นที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิดการสืบสานพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการปลูกป่าในใจคน ด้วยการเป็นสวนป่าสำหรับคนเมือง เป็นแหล่งเรียนรู้มีชีวิต ที่สร้างการมีส่วนร่วม ความผูกพัน และสำนึกรักหวงแหนในคุณค่าของป่า น้ำ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนและเน้นให้มีพื้นที่สวนป่ามากที่สุด นอกจากมีไม้ใหญ่ และเป็นแหล่งเรียนรู้พันไม้ชนิดต่างๆ ที่หาได้ยากแล้ว ยังมีพื้นที่ชุ่มน้ำสี่บึง สร้างความชุ่มชื้น และหล่อเลี้ยงพื้นที่สีเขียว ได้ทั้งอาณาบริเวณ และช่วยฟอกอากาศในเมืองให้สดชื่น ยิ่งกว่านั้น ยังมีเส้นทางเดินลอยฟ้า หรือสกายวอล์ก เดินลัดเลาะชมธรรมชาติ เส้นทางวิ่ง เส้นทางจักรยาน แปลงนาสาธิต ศูนย์การเรียนรู้ ลานกิจกรรม และอัฒจันทร์กลางแจ้งขนาดใหญ่ โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการประชาชนได้ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเตรียมส่งมอบพื้นที่ให้กรุงเทพมหานคร เป็นผู้ดูแล บำรุงรักษาและบริหารจัดการ สวนป่าเบญจกิติแห่งนี้จึงเป็นเสมือนต้นแบบการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชิงนิเวศ ในเมืองที่รัฐบาลให้ความสำคัญที่จะส่งผลต่อการพัฒนาพื้นที่สีเขียวอื่นๆ ต่อไป